สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อีกฝั่งหนึ่งของริมหนองหารนะครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับผม หลังจากเลิกงานนะครับผม หลังจากที่ฝนตกช่วงเช้าๆนะครับผม ตอนบ่ายก็เริ่มมีแดดแล้ว วันนี้มาพามาชมวิถีชีวิตนะครับผม ของอ่า ตกปลาครับผม เดี๋ยวผมจะ เก็บภาพบรรยากาศ รอบๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม กับวิถีชีวิต คนริมฝั่งหนองหารนะครับผม ได้ยินเสียงนกน้ำนะครับผม ชมบัวสวยๆนะครับผม บัวกำลังชูช่อ ผม เดี๋ยวแผนให้เพื่อนๆเห็นนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งของริมฝั่งหนองหารนะครับผม บรรยากาศช่วงบ่าย หนองหานก็จะมีเกาะนะครับผม มีเกาะให้ชม หลายเกาะนะครับผม บางเกาะก็อาจจะ ไม่มีไม่มีคนอยู่นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นเกาะดอนสวรรค์นะครับผมที่ มีพระอยู่นะครับผมมีวัดเนาะ วัด สำหรับ ให้พระไปจำศีลภาวนานะครับผม นี่นะครับผมก็คือบรรยากาศ ครับผมอาจจะมีเสียงครับผม เดี๋ยวให้ชมนกนะครับผม ครับ จะมีเสียง ธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวชม นักตกปลาของเราจะได้ไหมเนาะ นะครับผม ครับผม นะวิถีคนทำมาหากินนะครับผม ลุ้นๆครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ